ครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องแรกก่อนนะครับคือเรื่องของการเตรียมการทางด้านเครื่องมือ หรือว่าซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องนะครับกับการเขียนตัวภาษา Java ก็ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เพื่อ ไม่ให้เสียเวลามากนักนะครับ ขั้นแรกเนี่ยคุณจะต้องมีในส่วนของตัวโปรแกรมภาษา Java ก่อนนะครับหรือตัวแปลภาษา Java นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมเขียนเอาไว้ 2 ตัวคือมี JDK กับ JRE เจ้า JDK เนี่ยคือ Java Development Kit นะฮะ ส่วน JRE เนี่ยคือ Java Runtime Environment ทีนี้ในกรณีของการพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษา Java เนี่ย ก็แนะนำให้ดาวน์โหลดตัว JDK นะครับ แหล่งดาวน์โหลดดาวน์โหลดจากที่ไหนได้บ้าง ก็คือ เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า java.sun.com นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะ redirect ไปที่เว็บของ Oracle นะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดภาษา Java เอง พอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ในส่วนในการดาวน์โหลดเนี่ย เราจะมาตรงส่วนนี้ก็คือส่วนของซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดนะฮะ ก็คือเจ้า Java SE เราจะดาวน์โหลดที่เป็นตัว Standard Edition กันนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวนี้ ในหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าตัวเลือกว่าคุณจะต้องการดาวน์โหลดอะไรในส่วนของตัว Java SE ตอนนี้บนเป็นเวอร์ชัน8 นะครับ มี U101 กับ U102 นะครับ เราจะมีคำอธิบายเอาไว้ว่าแต่ตัวเป็นยังไงบ้าง ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับที่เป็น จริงๆมีตัวเลือกเดียวเนาะเนี่ยมัน slash U101 102 นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเนี่ยลองไปอ่านกันเองดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ทีนี้ดาวน์โหลดอะไรนะครับ JDK JRE เราจะต้องเลือกเป็น JDK เนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราจะพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ด้วย Java นะครับ แต่จริงๆเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็คือเฉพาะการติดตั้งซอฟต์แวร์ในคลิปถัดไปเนี่ยจะคุยเรื่องของรายละเอียดการเขียนนะครับ แต่ว่าจะเป็นแค่เบื้องต้นนะครับ โอเคครับ เราไปคลิกที่ตัว JDK เลย พอมาหน้าถัดมานะครับ ในส่วนของ JDK เนี่ย ก็จะมีให้ตัวเลือกให้ดาวน์โหลดอยู่ 2 ส่วน ก็จะเป็นตัวเจ้า 8U101 กับ 8U102 นะครับ รายละเอียดคือเขาจะแจ้งเอาไว้ในหน้านั้นแล้ว ผมขอเลือกตัวเลือกแรกแล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วที่สุดนะฮะ ก็คือเจ้าตัวนี้ ทีนี้จะดาวน์โหลดยังไง เราจะเห็นในส่วนของ คือเขาแนะนำว่าให้เราไปอ่านในส่วนของตัวเรื่องของ license agreement ก่อนก็คือการอนุญาตในใช้งานยังไงได้บ้าง ตอนนี้เราต้องการฝึกนะฮะในรายละเอียดเรื่อง license เนี่ยทุกคนก็ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็น accept license agreement หลังจากนั้นพิจารณารายการด้านล่างนะครับ รายการด้านล่างเราจะเห็นว่าในหมวดของการดาวน์โหลดเนี่ยเขาจะมีตัวเลือกดาวน์โหลดให้ได้หลายเวอร์ชันนะฮะ เวอร์ชันอะไร เป็นเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Linux มี macOS แล้วก็ Solaris แล้วก็ Windows ในคลิปทั้งชุดนี้นะครับ ผมจะพัฒนาตัว Java ด้วยบนระบบปฏิบัติการ Windows เพราะฉะนั้นผมจะต้องเลือกตัวเลือกที่เป็น Windows ส่วนในเครื่องใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการอะไรเนี่ย ก็เลือกการดาวน์โหลดให้เหมาะสมกับระบบปฏิบัติการนั้นนะครับ ในส่วนการติดตั้งในระบบปฏิบัติการอื่นๆเนี่ย ก็คงจะต้องหาเนาะ เพราะว่าผมจะเน้นที่ตัว Windows เป็นหลักแล้วกัน คือตามคลิปที่ผมตามเครื่องที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ทีนี้แล้วไอ้ตัวเลขด้านหลังเนี่ย x86 x64 เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรา มันจะเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการนะครับ ในกรณีที่เป็น x86 เนี่ยมันจะหมายถึงระบบปฏิบัติการที่เป็นแบบ 32 บิต ส่วนเจ้า x64 เนี่ยคือระบบปฏิบัติการที่เป็นแบบ 64 บิต เช็ค Windows ของเราเองนะครับว่าเราเป็น Windows แบบไหน 64 บิต 32 บิต หรือถ้าใครเป็นระบบปฏิบัติการอื่นลองเช็คดูให้ดีว่าเป็นระบบยังไงนะครับ ในเครื่องผมนะครับเป็น Windows 10 64 บิต เพราะฉะนั้นผมจะต้องเลือกตัวเลือกนี้ก็คือเจ้า x64 นะฮะในตัว Windows ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะเริ่มดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ก็ปล่อยเขาดาวน์โหลดไปก่อน โปรแกรมตัวถัดไปนะครับ โปรแกรมตัวถัดไปที่เราจะต้องใช้นะครับ ที่จะใช้ในการเขียนซอฟต์แวร์ ก็คือเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า IDE นะครับ เราดูกันว่าเราใช้ตัวไหนดี ความง่ายนะ เราจะเน้นความง่ายกับการเขียนรูปประโยคต่างๆ แล้วก็ไม่ต้องจำเยอะนะครับ ผมจะขอเลือกใช้ตัวนี้นะครับ เราเข้า URL ตัวใหม่คือคำว่า Eclipse C R E C เอาโอเคขึ้นมาละ eclipse.org นะครับ eclipse แล้วก็ .org ตัวนี้ แล้วก็ enter เลย จะเข้ามาที่หน้าเว็บเพจนะครับ โอเค พอเราเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วตอนนี้ตัวเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะเป็น codename ชื่อว่า Neon นะครับ ก็ดูดีไซน์ของหน้าเพจก็ได้นะครับ ทีนี้เราเข้ามาเนี่ย เราจะยังไม่ดาวน์โหลดทันทีนะ เพราะว่าการเข้ามาแล้วกดปุ่มดาวน์โหลดทันทีตรงนี้เนี่ย โอ้โทษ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 ผมเข้าใจผิดนะครับ คือกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้ แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ย ปุ่มดาวน์โหลดสีม่วงๆตรงนี้เรายังไม่ดาวน์โหลดทันทีเนาะ เพราะว่าถ้ากดเห็นใน status bar เนี่ย มันจะ fix แล้วว่าดาวน์โหลดเวอร์ชันไหนนะฮะ เห็นไหมมันจะบอกว่า Eclipse Install Win 64 คือมันตรวจสอบระบบปฏิบัติการผมแล้วนะครับ ว่าเป็นWindows แล้วก็เป็น 60 บิต ก็จะดาวน์โหลดตรงนี้ได้ แต่ว่าเราจะไม่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราจะไปที่ Other Package Other Package นะครับ เข้ามาแล้วมันจะมีรายการรายละเอียดทั้งหมดที่คุณจะดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกระบบปฏิบัติการตามที่คุณใช้งาน ผมจะเลือกเป็น Windows เหมือนเดิมนะครับ ส่วนดาวน์โหลดเนี่ยผมจะยังไม่คลิกตรงนี้ ผมจะไม่ใช้ Installer ผมจะดาวน์โหลดแบบที่เป็น zip ไฟล์และ unzip เราใช้ได้เลย ผมจะมาเลือกรายการที่ 2 ของแพ็กเกจนะครับ ก็คือเจ้า Eclipse IDE for Java Developer นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีให้เลือกจะเป็น 32 บิต หรือ 64 บิต ถ้าดูใน status bar นะครับ หรือถ้าเกิดใครกดดาวน์โหลดตอนนี้เนี่ย ก็จะพบว่ามันจะดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์นะครับ แล้วก็แตก zip ค่อยใช้งาน ทีนี้ผมจะเลือกดาวน์โหลดเป็น 64 บิต เพราะว่า Windows ผมเป็น 60 บิต ถ้าใครเป็น 32 บิตอย่าลืมเลือกเป็น 32 บิตนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับมาหน้าที่2เนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับหาว่าตัว site ที่เก็บไฟล์เนี่ยตัวไหนที่ใกล้ที่สุดนะครับเขาก็จะหาให้ หรือว่าเราจะทำการเลือก mirror อื่น หรือว่าตัว host อื่น อันนี้ก็แล้วแต่ละกัน ง่ายสุดคือเขาหาให้แล้วนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลย แล้วก็รอ นะครับแล้วอย่างเงี้ยโอเคฮะเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมจะไม่รอ นะครับ เนื่องจากว่าผมดาวน์โหลดมาหมดแล้ว คือตัวนี้นะครับ นี่ไงตัวนี้ โอเคนะครับ ผมแยกเป็นโฟลเดอร์ไว้เดี๋ยวก็จะมีลิงก์ในกลุ่มนะครับ ให้อยู่แล้วว่าจะไปดาวน์โหลดได้จากที่ไหนนะครับ ผมจะเข้ามาเนี่ย ผมเตรียมไฟล์ไว้แล้วนะ จะแบ่งเป็นตัว IDE กับตัว JDK นะครับ ก็จะมี JDK ทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับ แล้วก็ตัว IDE ผมดาวน์โหลดมาให้แล้วทั้ง 32 บิตและ 64 บิต ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราทำอะไรก่อน ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะเป็นต้องติดตั้งเจ้า JDK ก่อน ถ้าไม่ติดตั้งเนี่ย มันจะมีผลต่อการรันตัว IDE ตัวนี้ที่เราดาวน์โหลดมาไม่ได้ด้วย เนื่องจากว่าตัว Eclipse เนี่ยมาทำงานอยู่บนพื้นฐานของตัว Java ถ้าไม่มี Java อยู่ในเครื่อง เราจะรันตัวโปรแกรม Eclipse ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นจะต้องติดตั้งตัว JDK ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตาม Windows เราว่าเราเป็นเวอร์ชันอะไร ผมก็จะเลือกติดตั้งตัวที่เป็น 64 บิตนะครับ ก็ Install ไปตามปกติได้เลย โอเคนะครับ ก็รันไปตามปกติได้ อาจจะช้านิดนึงนะครับพอดีเครื่องผมบันทึกวิดีโอด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะมีอาการหน่วงๆบ้างนะครับ ไม่รู้บ้างหรือมากนะ แต่ยังไงเนี่ยเราจะเป็นต้องรอเขาติดตั้งจนเสร็จนะครับ แล้วก็ถึงจะไปใช้งานเจ้าตัว IDE พวกนี้ได้นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ก็ติดตั้งไปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องมีอะไรก็ next อย่างเดียว คือ next อย่างเดียวฮะ ไม่มีอะไรจริงๆ ก็ next ไปเลย แล้วก็รอนะครับ ให้เขาติดตั้งจนสมบูรณ์ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าแล้วเจ้า IDE เนี่ยมันจะ ใช้งานยากไหม จะทำงานยังไง จะแตกซิปแล้วใช้ยังไงต่อนะครับ คือมันไม่ต้องติดตั้งสำหรับตัวที่ผมให้เราดาวน์โหลดมานะครับ มันก็สะดวกดี ก็เป็น portable ส่วนหนึ่งนะครับ เราอยากจะใช้เมื่อไหร่เราก็ใช้ไปเลย โอเคนะ ตัวนี้ก็คงจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ คงต้องรอนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่รอติดตั้งนะครับทีนี้เรามาดูที่ในส่วนของตัว Eclipse ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยก็เปิดไฟล์ zip ขึ้นมานะครับ ของผมจะเป็น 64 บิต ก็จะต้องเลือกตัวที่มันถือเป็น x86_64 นี่คือตัว 64 บิตนะครับ พอเราเปิดไฟล์ zip แล้วเราจะเห็นข้างในนะว่ามันจะมี โฟลเดอร์ชื่อว่า Eclipse อยู่ในนี้ด้วย ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเรา unzip เช่นผมเอา unzip ไว้บน desktop นะครับ ซึ่งตรงนี้คิดว่าคงจะทำเป็นเนาะก็คือแค่ unzip ไฟล์ธรรมดานะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ชื่อว่า 7zip นะครับเป็นโปรแกรมฟรีเป็น freeware นะครับ ใช้ในการจัดการเรื่องของ zip ไฟล์หลายๆ format ซึ่งก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ เราลองไปหามาใช้ดูก็ได้ครับ ชื่อว่า 7zip นะ โอเคครับ เรียบร้อย ตัวนี้ผมทำการ unzip เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ว่า Java ติดตั้งเสร็จเมื่อไหร่ เราก็จะมารันตัวโปรแกรมกัน ติดตั้งเสร็จเอายังไม่เสร็จ ผมไม่ได้ next นะครับ โทษทีครับ ผมว่าหน้านี้มันค้างซ่อนอยู่ด้านหลังมองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้คือโฟลเดอร์ที่เราแตก zip แล้วก็เปิดเข้ามานะครับ ข้างในก็จะเห็นว่ามีโครงสร้างโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เขาเตรียมมานะครับ และที่สำคัญคือจะมีไฟล์ที่เป็น execute file หรือว่า exe เนี่ยสำหรับ Windows อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Eclipse แล้วก็ไอคอนตามนี้นะครับ เดี๋ยวมันติดตั้งเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะลองรันดูนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง ใช้งานยากหรือเปล่าสำหรับคนที่ไม่เคยใช้งานก็อาจจะแปลกๆอยู่ โอเคครับ เสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ปิดไป เอาแค่ละเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเปิดโปรแกรมนี้โดยการดับเบิลคลิกเจ้าตัว Eclipse นะครับ นี่คือหน้าตาของเขานะครับ เป็นนีออน แต่ผมไม่แน่ใจเวอร์ชันตัวเลขมันเท่าไหร่นะ แต่ว่า codename เปลี่ยนเป็นชื่อนี้ไปแล้วนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเจ้า IDE ตัวนี้ก็ช่วยทำให้เราเขียนง่ายขึ้น อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องนี้ครับ เรื่องของตัว อุ้ยโทษโทษโทษ workspace นะครับ ก็คือที่เก็บโปรเจกต์ เวลาเราสร้างโปรเจกต์เนี่ย เขาจะมี default path เอาไว้ให้เราทำการเก็บไอ้เจ้าโปรเจกต์ต่างๆ เอาไว้ ทีนี้ผมจะเล่นแบบนี้ครับ ผมจะพิมพ์เป็นจุด แล้วก็ backslash backslash คือใช้เป็น path ใน Windows เนาะ แล้วก็ don't ask again นะครับ ก็คือไม่ให้ถามอีก ผมจะให้เราเก็บ workspace เอาไว้ในนี้เลยฮะ ในโฟลเดอร์ตัว Eclipse เลย จุด backslash หมายถึงว่าคือโฟลเดอร์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ชื่อ sub folder ที่ต้องการ แล้วก็โอเค ผมคิดว่าน่าจะโอเคมาแล้วใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหมด้านหลังเห็นไหม workspace โผล่มาแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เรา copy เจ้าโฟลเดอร์เจ้าโปรแกรมเนี้ยอาจจะเป็นใน thumb drive ใน external USB ก็ไปที่ไหนก็ตามเนี่ย มันก็จะมีงานเราอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ เพราะว่าเราทำให้ path ของ workspace เนี่ยอ้างมาที่ตัวเองนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรมครับ เป็นหน้าแรกสุดของเขาผมไม่เรียกว่าหน้าอะไรไม่รู้หน้าโอ้โหมันมั้งหน้าต้อนรับนะครับ พอเรากดปิดหน้านี้ไปก็จะเข้าสู่สภาพหน้าตาที่แท้จริงของโปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในบทถัดไปนะครับ